สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัชชาหนึ่งห้าทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ ดินที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ในปักษ์แรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็จิ้มได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงของเพื่อนๆชาวธาตุดินกันเลยค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยพอดีไม่สบายยาวเลยนะคะ The Hangman โอ้ดินมาใบแรกก็มีเรื่องให้ปวดหัว มีเรื่องให้หนักใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนั่นเองเนาะ ไพ่ The Hangman เนี่ยบอกได้เลยว่าความสุขมีไหมมี แต่อาจจะไม่เท่ากับความทุกข์เนาะ ให้ไปเลยความทุกข์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสุขอาจจะมีเข้ามาบ้างประปราย แต่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นมองว่าช่วงนี้ปล่อยวางนะ ชาวธาตุดินคุณต้องปล่อยวาง เลิกเจ้าคิดเจ้าแค้น อะไรปล่อยได้ปล่อยค่ะ ไม่ต้องเก็บเอามาคิดทุกเรื่อง เพราะไม่งั้นนะคนที่ทุกข์ใจก็คือเราเอง ชาวธาตุดินมักจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร รักยากแต่ก็ลืมยากด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อใดก็ตามที่ดินรักแล้วเนี่ยจะรักมากๆ รักแบบทุ่มเทจริงๆจังๆ ต่อให้เขาจะคิดคดทรยศเราแบบไหน เราก็พร้อมให้อภัย เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำกระทบกระเทือนจิตใจทำให้เราไม่สบายใจหรือทำให้ทุกข์ใจปล่อยวางนะ ช่วงนี้ต้องปล่อยวางกอบโกยในช่วงสิ้นปีหาความสุขให้กับตัวเองเยอะๆนะคะ The Moon เป็นไพ่ของความคลุมเครือ ตอบได้เลยชัดเจนมากความรักความสัมพันธ์กับสถานะไม่ชัดเจนของคุณในครั้งนี้มันคือความคลุมเครือ ถ้าอยู่กับมีนเนี่ยอาจจะคลุมเครือนานหน่อยนะคะ แปดเหรียญแต่ชาวธาตุดินคุณเองดีตรงที่ว่าหาเงินเก่ง ชาวธาตุดินเป็นคนขยันขมักเขม้นหาเงินเก่ง เป็นคนที่มีความพยายาม แล้วก็เป็นคนที่จริงจังมากๆ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณจะทุ่มเทแบบเต็มที่มากๆนะคะ แต่ถามว่ามันมันเหมือนถ้าเรายิ่งทำงานบริษัทเนี่ย ถามว่าหัวหน้าเจ้านายหรือองค์กรเห็นผลงานไหม ก็ยากนิดนึง คือทุ่มเทให้ตาย แต่บางทีเขาเรียกว่าเอ่อทำดี แต่ไม่ค่อยมีใครเห็นอะมันเหมือนกับ ชาวธาตุดินเหมือนคุณมีกรรมเนาะทำอะไรไปก็ไม่ค่อยมีใครเห็น ไม่ค่อยมีใครสนใจสักเท่าไหร่ ช่วงนี้ทำบุญกับสัตว์เยอะๆค่ะ สัตว์จรจัดหรือแบบสัตว์อนาถาอะไรเงี้ย คือทำบุญเยอะๆกับสัตว์อะเยอะๆ เราจะได้ความรักตอบแทนคืนกลับมานะคะ เก้าดาบ ชาวธาตุดินเป็นคนเครียดนะ ลึกๆแล้วเป็นคนเครียด เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนคิดมาก ดวงเราเนี่ย ถ้าอายุยังไม่เยอะมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ The Wheel Fortune เนี่ย ได้อสังหาริมทรัพย์หรือบ้านรถที่ดินนะคุณจะได้ หรืออาจจะได้มรดกก็ได้ เพราะดวงมันได้นะคะ ดินเป็นคนที่เขาเรียกพื้นดวงอาจจะ มาจากครอบครัวที่พลัดพราก แต่ดวงเราเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวได้ตั้งแต่เด็กๆ เพราะเราเป็นคนขยันนะคะสี่คทาค่ะ ดวงคุณมีเกณฑ์แต่งงานนะอ่าต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดิน ดวงคุณมีเกณฑ์แต่งงาน ดวงที่โดดเด่นที่สุดในช่วงของการแต่งงานก็คืออยู่ในช่วง อายุ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า นะ ดวงที่เหมาะแก่การแต่งงานนะคะ ดวงที่จะได้เจอคู่ หรือถ้ามีคู่แล้วเนี่ยก็สามารถคุยหรือวางแผนอนาคตร่วมกันได้นะคะ ห้าถ้วยค่ะ ความรักในอดีตที่ผ่านมาเนาะชาวธาตุดินคุณน่าจะเคยมีความรักอะและเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าตั้งมั่น อาจจะอยากแต่งงานกับเขาหรือพูดคุยเรื่องการแต่งงานมาแล้วนะคะ แต่มันพลัดพรากจากกันไปไพ่ห้าถ้วยไพ่ของความผิดหวังพลัดพรากเลิกลาจากกันไปหนึ่งถ้วยเพราะมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงความรักความสัมพันธ์ของคุณ ดินเกือบจะได้แต่งงานแล้วนะ แต่มันมีเหตุให้พลัดพรากจากกันไป มัน เอ่ออาจจะโดนแย่งชิงไป หรืออาจจะโดนความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเขามีกรรมของเขาอะมันเลยต้องทำให้เราคลาดแคล้วจากกันไปนะคะ ทีนี้ไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยนับจากนั้นมาเชื่อว่าชาวธาตุดินเนี่ยคุณไม่ค่อยเปิดใจให้ใคร เพราะไพ่สี่ถ้วยเนี่ยชาวธาตุดินเลือกเยอะเลือกเยอะเลือกมากด้วย แล้วถ้าไม่ถูกใจเนี่ยไม่เอา แต่ถ้าชอบจริงๆอ่ะต่อให้อยู่ในสภาวะใดก็ตามคุณก็จะแบบไฟเอามาให้ได้ คือเหมือนเขาเรียกว่ารักยากแต่ก็ลืมยากเช่นเดียวกัน ทีนี้ The Lover เนี่ยความรักเด่นนะ ความรักเด่น ถ้าทุกข์ก็ทุกข์หนักอ่ะชาวธาตุดินนะต้องระวังดีๆ อย่าเพิ่งทุ่มเทกับความรักมาก เพราะมันเหมือนมีแนวโน้มที่จะทุกข์หนัก เพราะความรักเนี่ยไพ่ห้าถ้วย หาจังหวะเวลาไปบวชสักสามวันเจ็ดวันนะคะ อาจจะแก้เคล็ดในเรื่องของดวงของความรักได้ เพราะไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันเหมือนไปนุ่งขาวห่มขาวนะคะ จากหน้าไพ่เลยนะ นุ่งขาวห่มขาวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับความรัก จะช่วยให้ความรักกลับมาดีได้ ความรักอะไรก็แล้วแต่ที่เคยเจอคนคิดคดทรยศหรือไม่ไม่ไม่จริงจังกับเราอะตรงเนี้ยก็แก้ไขได้เช่นเดียวกัน ถือศีลปิดวาจาไปเลยค่ะ สามวัน เจ็ดวัน หรือถ้าไม่สะดวกทำอยู่กับบ้านก็ได้ สวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านแค่นั้นพอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากับความสัมพันธ์ปัจจุบันของชาวธาตุดินเนาะ กับคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ The High Priestess เขาเก็บคุณไว้เป็นตัวสำรองแบบจริงจังชัดเจนมากๆ ในมุมมองของเขาคือคุณคือตัวสำรองในความสัมพันธ์ของเขานะคะ The Tower ค่ะ เพราะเขารู้ว่ามันอาจจะจบมันอาจจะพังได้ตลอดเวลาหรือทุกเมื่อ The Star มันเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไปกลับมา มันเหมือนสายน้ำนะคะ ไหลวนเวียนไปวนเวียนมา มันเลยเขาเรียกว่าแปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เพราะน้ำเนี่ยเมื่อมันไปอยู่ในภาชนะใดก็ตาม มันก็สามารถปรับเปลี่ยนไปตามภาชนะนั้นๆ เพราะฉันมองว่าคนคนนี้สามารถปรับเปลี่ยนความรักความรู้สึกกับเราได้ตลอดเวลา วันนี้รักพรุ่งนี้อาจจะไม่รัก หรือณวันนี้อาจจะไม่ได้รักเรามาก ในอนาคตเขาอาจจะรักเรามากก็ได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกกับคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญเขายังมองว่าคุณดูดีมีเสน่ห์อ่ะ ความรักเขามีให้เราไหมมีค่ะ ทีนี้เขารำคาญเราบ้างไหมตลอดเวลาช่วงที่ผ่านมานะคะ เก้าเหรียญ คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมากกว่าที่เขาคิดด้วยซ้ำไป สามถ้วยคุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ คุณเป็นคนที่มีเพื่อน เพื่อน <laughs> คุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะ บางทีคุณอาจจะติดเพื่อนมากกว่าติดเขาด้วยซ้ำไป เขาจะรู้สึกว่าโมเมนต์ที่จะรำคาญกันอะมองว่าไม่มีนะ สามเหรียญ มันมีแต่ช่วงจังหวะและเวลาในการปรึกษาหารือวางแผนที่จะท่องเที่ยวหรือวางแผนที่จะทำอะไรด้วยกัน มันเหมือนมีเหตุมีผลน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผล ดินจะเป็นคนที่พูดจามีเหตุมีผล พูดจาน่าฟังนะ เพราะฉะนั้นไม่รำคาญค่ะ เขาประทับใจในตัวคุณซะอีก เพราะไพ่เก้าเหรียญเนี่ย คุณมักจะแสดงออกให้เขารู้สึกว่าฉันไม่แคร์นะ จะไปก็ไปอะไรแบบนั้นเลย นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีให้กับดินนะคะ ทีนี้เขาจริงใจแล้วก็จริงจังกับดินไหมคะ เจ็ดคทาจริงจังค่ะ จริงจังแล้วก็พยายามด้วย มองว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนเข้าหาเรานะ ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้เป็นฝ่ายเข้าหาเรา เขาอาจจะไม่โสดก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ สี่เหรียญและไพ่หกถ้วย ความรักเป็นความรักต่างวัย ถ้าไม่ใช่คุณอายุเยอะกว่าเขา เขาก็อายุเยอะกว่าคุณ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อายุแตกต่างกันมากกว่า สาม ปีแน่นอนนะคะ เจ็ดคทาแล้วเขาก็เลือกที่อยากจะเก็บคุณไว้นะ คนคนนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บคุณไว้จริงจังนะ ต้องบอกเลยว่าจริงจังค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติอะ หกถ้วยตรงนี้ เป็นความรัก เป็นความผูกพัน เป็นความรู้สึกอยาก support อยากให้ อยากเกื้อกูล อยากเกื้อหนุน เพราะฉะนั้นความรักตรงนี้มันมีโอกาสที่จะตามกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ มันจึงมาในชาตินี้เพื่อ support เพื่อ take care ดูแลกันนะคะ เขาจะยัง support คุณต่อไปนะ อาจจะดูภายนอกเหมือนเขาเป็นคนขี้งกขี้เหนียว แต่จริงๆแล้วเปย์อยู่นะ ทีนี้เขาคุยกับคนอื่นพร้อมกับดินไหมคะ โอ้ คุยค่ะ Knight of Cup คุยค่ะ เด็กถือกระทา เขาคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าทั้งนั้นเลยเนาะ สองเหรียญ อืม มีค่ะ คนคนนี้คุยกับคนที่อายุน้อยกว่าทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากนี้จะมีใครคนอื่นเข้ามาคุยกับดินไหมคะ แปดถ้วย The Empress และไพ่ The Fortune ดินไม่ง้อใครเลย ดินไม่เอาใครเลย ดินไม่ง้อใครเลย ฉันไม่สนใจ ถ้าพลาดหรือคลาดแคล้วจากคนคนนี้ The Wheel Fortune ดินหมอ ดินเหมือนกับคุณจะมองความรักเป็นอากาศไปเลย คุณจะไม่สนใจใครอีกแล้ว คุณจะเลือกสร้างเนื้อสร้างตัว ในความคิดลึกๆของดินตอนนี้ คุณมีโอกาสหรือมีความรู้สึกที่อยากจะซื้ออสังหาหรืออยากจะซื้อที่ดินด้วยนะ ไพ่ The Wheel Fortune เนี่ย ดินอาจจะอยากสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอะ คุณไม่ง้อใคร คุณเป็นสไตล์สาวแกร่งอะ เป็น working woman เป็นผู้นำ ดวงต้องมีความเป็นผู้นำ ถ้าใครจะเข้าหาดินเนี่ย จะต้องเป็นผู้นำกว่าดินอะ อาจจะยากนิดนึง อาจจะหาคู่ยาก ดวงของชาวธาตุดินเป็นดวงที่หาคู่ยาก เพราะจะต้องได้คนที่เหนือกว่าเท่านั้นนะคะ ทีนี้กับคนคนนี้อนาคตจะได้คบกันไหมนะคะ The Hierophant คบกันนานนะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยได้คบกันนานนะคะ Queen of Cups และไพ่ Knight of Pentacles นะ ถ้าจะได้คบกันจริงจังอะ่ะ มันเหมือนตัวเขาเองต้องเคลียร์เกี่ยวกับกฎหมายมาก่อน ถ้าจะคบกันจริงจังเขาต้องไปเคลียร์กับกฎหมายมาก่อน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาต้องไปเคลียร์กฎหมายในเรื่องส่วนตัวของเขาเองมาก่อนนะคะ ทีนี้ถามว่าดินควรสู้ต่อหรือ move on ดีนะคะ ห้าดาบดินพร้อมสู้นะ พร้อมสู้พร้อมลุยพร้อมรอหกดาบพร้อมลุยไปด้วยกัน พร้อมลงเรือลำเดียวไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าต่อให้แบบบอกให้ดินหยุดบอกให้ดินไม่ไปดินก็จะไป มันเหมือนบางทีก็เป็นคนตะแบงเหมือนกันนะ <laughs> ตะแบงก็คือดื้อรั้นอะดินเป็นดวงที่ดื้อรั้นมากๆเอ่ออาจจะเป็นคนที่โน้มน้าวคนอื่นได้ แต่ใครคนอื่นจะมาโน้มน้าวดินไม่ได้ค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความรู้สึกของตัวเอง แต่โมเมนต์นะตอนนี้เชื่อว่าคุณเลือกที่จะรอ คุณเลือกที่จะลงเรือลำเดียวกับเขา รอจนถึงที่สุด คือดินจะเป็นประเภทแบบรอเจ็บให้ถึงที่สุดแล้วเดี๋ยวฉันจะหยุดเองไม่ต้องมาบอกฉันอะไรแบบนั้นนะฉันอยากมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ Keep an open mind ไพ่บอกให้ดินเปิดใจนะ อย่าปิดใจนะ แล้วที่สำคัญมีโอกาสนะคะ ในช่วงนับจากนี้เป็นต้นไป ดินมีโอกาสเจอรักใหม่นะคะ ไม่ว่าคุณจะซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณ แต่มันมีแนวโน้มนะคะ ในช่วงเวลานี้ คุณจะได้เจอคนใหม่ ๆ เข้ามาทำความรู้จักแล้วเนี่ย คุณเปิดใจนะ จะได้เจอรักใหม่ เพราะมันมีแนวโน้มขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนว่าดินจะได้เจอรักใหม่ เปิดใจนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดีที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะคะโอเคค่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และเชื่อว่าดินช่วงปลายปีนี้มีโอกาสที่จะมีคนมาตกหลุมรักคุณนะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไหมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ